สวัสดียามแลงๆ ครับผม มื้อนี้ก็เปลี่ยนแนวใหม่แล้วครับผม มื้อนี้ก็มาหาใส่กุ้งเด้อครับ มากับเซียนหลิวคือเก่าแหละครับผม มื้อนี้เปลี่ยนแนวครับผม เปลี่ยนแนวหาครับ มื้อนี้มาใส่ด่างกุ้งครับผม หาแนวบ่มีก้างก่อนครับผม นี่ก็มากับกุ้ง 20 อันครับผม นี่ก็ใส่ไปแล้วละครับ 10 อัน เหลือ 10 อันจะเอามาลงนี่แล้วครับผม นี่ครับ สภาพไม้ สภาพไม้ ข้าวบ่เกิดเด้อครับผม นี่ครับ มาเบิ่งว่าสิหมานบ่ครับ อุปกรณ์พร้อมครับผม ใส่เหยื่อเรียบร้อยครับผม มา ได้เวลาใส่แล้วเด้อครับพี่น้องบัดนี้ สิซอยกันใส่กับเซียนหลิวเด้อครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เอานี้เลยแหละ นี่ครับพี่น้อง อันนี้เลยแหละเนาะ นี่ครับ ใส่ไปมันก็สิลอยขึ้นมาพอดีครับผม วางเลยครับผม นี่ครับ สภาพไม้ครับ ใส่ไกลๆ กันนี่แหละครับ บ่ใส่ใกล้ดอก นี่ครับ อีกอันหนึงครับ เซียนหลิวก็สิไปทางพุ้นครับผม มาครับ จะได้ก็มารอลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเด้อครับผม ว่าสิหมานบ่ครับ ไป